สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งช่างมือโปรเฮาผสมปูนมาเนี่ย เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ เสื้อก็บ่ใส่
ผสมปูนมือโปร
มือกับโปร มือใหญ่อีก ของแท้แม่นบ่เนี่ย ไงน้อม ช่างมือโปรบ่เจ้า โปรบ่
มือโปร
บิด ช่างมือบิด ได้ยาชูกำลังแล้วเพิ่นมีแฮง มีแฮง
บ่ได้กินเลย มีแต่อีสานเขียว
<laughs> อีสานเขียว มันคือหยังอีสานเขียว
อ่ะ ใบกระท่อมเด้
เด้ โอ้ บ่ได้มาปลูกไว้เนาะอยู่นี่เนาะ
ปลูกไว้แหน่กันมี
บ่ได้มาปลูกไว้พ่อให้เด็ดไว้เนาะ
บอกว่าแล้วก็เอาคนล้างเลย เอาใบกระท่อม
โอ้ คักเนี่ย
เอาให้ฮอด
ควรนะ ปูนค่อนพื้นบ่
ฮอดพื้น
ผสมปูน
นานๆ มา
ผสมปูนเทเสาลุ่ม เสาฮั้วพี่น้อง
งานไทยเสาพร้อม
หยุดวันว่างๆ กะเทเสาปูนกันครับ ช่วงนี้บ่ได้แล่นรถดำ เอาละ ได้แล้วอีสานเขียว โอ้ย พลังเริ่มมาได้ป่ะนะ
ตัวนั่นก็ได้
ฮะ
ตัวอีสานขาวก็ได้
อีสานขาวอ่ะ อีสานขาวหน้ามันเตี้ย เออ มาบอกกับแกมาไว้หน้างานให้
พูดมา
เออ ยากได้บ่
เออ มื้อนี้ว่าจะเอารถไปซ่อม ไอ้ เขาบ่ไปก็
โอ้ย ไปเฝ้าไป เฝ้าซ่อมอยู่ ไปจอดทิ้งไว้ก็ได้ดอก มันก็เฮ็ดให้เก่าแหละ เนาะ แม่นบ่ ลองเฮ็ดบ่เป็นเนาะ สนใจจ้างงานได้เด้อครับนี่ แต่งานบ่มีจมเด้อนี่ อันใดอีสานขาวยังคักกว่านี้อีก อันนี้เฮ็ดแบบรายวันบ่เนี่ย ลองเฮ็ดแบบงานเหมาดู จังได๋ งานเหมา
รายวัน
บ่ ลองเฮ็ดแบบงานเหมาดู ลองเฮ็ดแบบงานเหมาไหม บ่จวดบ่ นี่บ่ แบบงานเหมา ว้า ว้า โอ้ แบบงานเหมานี่พี่น้อง เพิ่นสาธิตให้เบิ่งแบบงานเหมานี่ แบบรายวันดูบัด <laughs> นี่อยู่แบบรายวัน <laughs> เบิ่งเอาเด้อครับ แบบรายวันกับแบบเหมาต่างกันอยู่เด้ <laughs> นี่เอิ้นช่างปูนของแท้ ขยันพี่น้องขยันมกขยันบ่มีอดตายครับเบิ่งเอารถนี่ ถอดเสียใส่เลยนี่ ขยันครับ ก็ต้องผสมน้ำหลายบ่น้ำในหลุมมีเพียบมันบ่ เทลงผสมกันในหลุมเลย <laughs> เออ จัดหนักจัดเต็มเลย งานปูนเขาเหมือนใครอยู่แดดบ่แห้งเนาะ มื้อนี้เนาะ เออมันแห้งแต่เช้าแล้วบ่ ไปคุณพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว คักแน่ ช่างหนอม ช่างหนอมแห่งบ้านโนนสำราญ เหตุการณ์นี่บ่มีใส่เสีย หมวกนี่บ่มีพ่อ พี่น้อง ถอดเสียลุยอย่างเดียว มันผสมปูนไว้ พี่น้องเอาไปเทปูนครับ เทใส่หลุม เทใส่หลุมเสาหัวครับ ล้อมไว้ กันหมากันแมวเขาครับผม กันสัตว์เขา สร้างไง ของแท้ มาแล้วครับ เกือบกับว่าใส่ได้เกือบอ่ะ พ่อ หญ้าคานี่เอ็นยังว่าอะไรได้ต่อหญ้าคานี่ เอ็นยัง ตีนเพิ่นบ่ได้เลยครับพี่น้องเกือบกับว่าใส่นี่
ยังดีใส่ได้ส่งก็
<laughs> ยังดีใส่ส่งให้อยู่
เหลืออย่างเดียวอยู่บ่ถอด
ปกติส่งกับบ่ใส่เนาะ อันอยู่บ้านนี่บ่ใส่กางเกงตัวเดียว เกงในมันเกงนอกอีก อันนี้ยังดียังใส่ส่งให้อยู่มันเกือบกับบ่ใส่ สร้างเขาสุดยอดดี ผู้เดียวสามถังไปเลย แบกผู้เดียวสามถังไปรถ นึกว่าเอา ถัง 18 ลิตรหาบไปรถจังวะ <laughs> ย่านนั่นหัวหน้าแล้วเลี้ยวเตะ ฮะ ให้หัวหน้าพาเลี้ยวเลี้ยวเตะ <laughs> ที่ว่าเต็มมือเตะ
ขุดหลุมต่อ
<laughs> กูหลุมต่ออีกเตะ พี่น้อง ไปพาไปเบิ่งหม่องเทหลุมครับ พุ่นนะ โอ้ย เกิบบ่ใส่ได้เด้อเนี่ย คักบ่ พุ่นนะ ไป พุ่นนะ
ไล่สดบักไอ้ ถึงไอ้ดำเด้
เกิบก็บ่ใส่นะ เสื้อก็บ่ใส่ หมวกก็บ่ใส่ โอ้ย ของแท้เนาะ ใส่เสาครับ เป็นไง เรียบร้อย ไป ระวังตอหญ้าคานี่เด้อ <laughs> ตอหญ้าคาเจอตีนล็อกเข้าไปนี่ หักกระหม่องแล้ว ครับ หลุม กลางทุ่งนาเลยครับผม
เบิดไปเลย
ยัง ได้
หลุมมา
ได้อีกเป็นหลุมพุ่นแล้ว นี่ไงนะ อีกเป็นหลุมพุ่นแล้ว กำลังตักมาพี่น้อง ไปเอาคัก ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ